สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวม เซ็ต Index วันนี้เนี่ย เรามองว่าน่าจะแกว่งตัวอิงทางบวกได้ต่อนะคะ วันนี้มีโอกาสเห็นการทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ อยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เซ็ต Index ของเราเนี่ยถือดูมีความแข็งแกร่งกว่าภูมิภาคนะคะ ในการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อาจจะมองเรื่องของปัจจัยภายในนะคะ เรื่องของการที่ครม.ออกเรื่องของการเข้าช่วยเยียวยาธุรกิจร้านอาหาร แล้วก็ก่อสร้างที่รับผลกระทบจากเรื่องของการประกาศมาตรการกึ่งล็อกดาวน์ไปช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีการ ทบทวนเรื่องของมาตรการซอฟท์โลนด้วยนะคะ ก็เป็นความพยายามในการเข้ามาช่วยเหลือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคธุรกิจต่างๆนะคะ สำหรับ ผลที่ได้จากเรื่องของการพุ่งขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะคะ เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะยังต้องเฝ้าระวังค่อนข้างใกล้ชิดสำหรับ ประเด็นหลักที่กดดันอัพไซด์ของตลาดอยู่ในช่วงนี้ เราก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของ การแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะ แล้วก็ให้จับตาตัวแปรสำคัญเลยก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะ ว่าจะมีการเข้ามาต่อเนื่องการกระจาย แล้วก็ความสามารถในการยับยั้ง ตัวเชื้อที่มีความรุนแรงมากขึ้นอย่างสายพันธุ์เดลต้านะคะ ก็ มองว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยทั่วโลกอาจจะยังคงจับตาอยู่ที่ ตัวสายพันธุ์เดลต้านะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะดูมีความสบายใจจาก การแพร่ระบาดของทางฝั่งยุโรปทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยดูมี การฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยเริ่มหันกลับมาจับตาเรื่องของการ แพร่ระบาดหรือว่าความร้ายแรงของตัวสายพันธุ์เดลต้านะคะ รวมถึงในประเทศไทยของเราเองนะคะ เพราะว่าก็ยังมีผู้ติดเชื้อบางส่วนที่อยู่ในสายพันธุ์นี้ถึงแม้ว่าอยู่ในสัดส่วนที่ไม่มากนะคะ แต่ว่าผลกระทบเนี่ยจะมีมากถ้ามีการระบาดอย่างแพร่หลายหรือว่าพลิกกลับมาเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดในประเทศนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของตัวสหรัฐตัวอังกฤษอิสราเอลรัสเซียที่เคยมียอดผู้ติดเชื้อที่ดูดีขึ้นต่อเนื่องตอนนี้เริ่มกลับมามีการเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ สหรัฐเนี่ยในเชิงเปรียบเทียบอาจจะยังดูมีภาษีหรือว่าดีกว่าประเทศอื่นๆในแง่ของตัววัคซีนหลักที่เขาฉีดกัน ค่อนข้างในในกลุ่มของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ก็ต้องบอกว่าสูงที่สุดณตอนนี้นะคะที่จะสามารถยับยั้งตัวการ แพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ มีภาษีดีกว่าประเทศอื่นๆ แต่ว่าก็ยังต้องเตรียมรับมือยกระดับการคุมเข้มให้มากขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควร ส่วนไทยเราเองเนี่ยก็คงต้องคาดหวังในเรื่องของการกระจายตัวของวัคซีนนะคะ หนึ่งต้องเข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็ต้องกระจายได้รวดเร็ว แล้วก็ดีพอด้วยนะคะ เพราะไม่ไม่เช่นนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อ เรื่องของแผนการเปิดเมืองนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้เราก็มีตัวโครงการนำร่องนะคะก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะที่จะเริ่มต้น Effective วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะในเบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งเรื่องของ flight บินที่ book เข้ามานะคะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมน่าจะมี flight เข้ามากว่าสามร้อย flight นะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลบวกนะคะในระยะสั้นแต่ว่าในระยะต่อๆไปเนี่ยคงต้องจับตามองค่อนข้างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ในประเทศเนี่ยอาจจะไป drag ตัว โครงการนำร่องแบบนี้แล้วก็ถ้ามีผลในเชิงลบจริงๆเนี่ย ในส่วนของโครงการแผนการเปิดเมืองต่างๆก็คงต้องเลื่อนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนตรงนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่เรามองว่าน่าจะ weight down ตัว upside ของตลาดนะคะ ในแง่ของ fund flow ตอนนี้นะคะก็ยังถือว่าต่างชาติยังคงมอง มีมุมมองในเชิงของการเอา flow fund flow เนี่ยไหลออกไปจากประเทศในภูมิภาคเอเชียนะคะในเชิงเปรียบเทียบตอนนี้พลิกกลับมาว่าในเอเชียดูมีสถานการณ์ในหลายประเทศที่ต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า และมีผลกระทบต่อเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ มากพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้น flow เนี่ยเริ่มจะไหลกลับไปยังสหรัฐอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของการแข็งค่าของเงินบาทเอ้ยของเงินดอลลาร์สหรัฐก็ดีในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐที่ดูมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ทยอยประกาศออกมานะคะแล้วก็แผนการเปิดเมืองที่ค่อนข้างชัดเจนของทางประธานาธิบดีไบเดนนะคะก็ยังล้วนแล้วแต่สนับสนุนเรื่องของการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐอย่างดัชนีดอลลาร์ index เนี่ยตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแตะระดับ เก้าสิบสอง จุดนะคะก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นบาทในเชิงเปรียบเทียบของเราเนี่ยก็จะดูอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะตอนนี้เราก็มองเทรดกันเหนือ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ไปแล้วนะคะก็ความอ่อนค่าของบาทเองเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเป็นปัจจัยซ้ำเติมในเรื่องของ fund flow ที่จะไหลออกนะคะในแง่ของภาพรวมก็น่าจะยังดูเป็น negative แต่ว่าในส่วนของ selective เข้าไปเจาะเป็นรายกลุ่มราย sector เนี่ยมันก็จะมีพวกส่งออกหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะยังคง ได้รับปัจจัยในเชิงบวกตรงนี้หนุนอยู่ในระดับหนึ่งนะคะวันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มสำหรับเรื่องของการปรับดัชนีตัว เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยนะคะ ของรอบครึ่งปีหลังนะคะก็มีผล หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะของปี หกสิบสี่ นะคะสำหรับหุ้นที่เข้า การคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยเนี่ยน่าจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะคะก็มอง เซ็ต ห้าสิบ มี สี่ ตัวนะคะคือ ไอ อาร์ พี ซี เค ซี อี เอส ที เอ เอส ที จี ที นะคะส่วน เซ็ต ร้อยเนี่ยก็มี เก้า ตัวนะคะที่ถูกปรับเข้าสู่การคำนวณในรอบนี้นะคะก็คือ เอ เอ วี นะคะ Ichitan นะคะ เอ็น อาร์ เอฟ พี เอส แอล นะคะ พี ที แอล Singer เอส ที จี ที Synnex แล้วก็ตัว ที เค เอ็น นะคะเพราะฉะนั้นหุ้นเหล่านี้อาจจะดูมีภาพของการยืนหรือว่าแข็งแรงกว่าตลาดในช่วงนี้อยู่นะคะเพราะว่ากำลังจะเข้าปรับเข้าสู่การคำนวณสำหรับ การลงทุนเก็งกำไรของเราในช่วงนี้เนี่ยเราเป็น selective เป็นหลักนะคะก็ยังเป็นธีมหลักๆที่เราพูดให้ฟังกันทุกวันนะคะเรื่องของแผนเปิดเมืองเรื่องของ work from home นะคะหรือว่าอิงไปทาง global pay หรือว่าตัวที่มีปัจจัยเฉพาะตัวเป็นเชิงบวกนะคะอย่างวันนี้ที่เราแนะนำเข้ามานะคะในส่วนของเอ่อตัว เอ โอ ที กับ เอส ที จี ที นะคะเป็นสองตัวที่เราเลือกเข้ามาอย่างตัวแรกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็คือตัว เอ โอ ที นะคะเพราะว่าเราเลือกเข้ามารับการก้าวเป็นก้าวแรกของการกลับมาเปิดประเทศนะคะจากโครงการนำร่องก็คือตัวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะที่จะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะคะตอนนี้สำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยแจ้งว่ามีเที่ยวบิน book flight เข้ามาสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้กว่าสามร้อย flight นะคะก็เป็นปัจจัยในเชิงบวกนะคะส่วนเอ่อเรื่องของการบินภายในประเทศเองเนี่ยเราก็ต้องฝากความหวังไว้เรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะถ้ามีการเร่งฉีดอย่างต่อเนื่องจากทางภาครัฐนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยดูแล้วอาจจะมีความล่าช้าไป กว่าแผนนะคะที่วางเอาไว้นะคะแต่จำนวนผู้ติดเชื้อ จำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนนะคะก็เพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับนะคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่งห้า ล้านคนนะคะสิ้นสุดณ ยี่สิบแปด มิถุนายนตรงนี้ก็ถือว่าก็ยังมีความต่อเนื่องของการผู้ได้รับวัคซีนวัคซีนเพิ่มขึ้นก็ต้องไปลุ้นเอาว่าแผนของการนำเข้าวัคซีนแล้วก็ การฉีดมีการกระจายครอบคลุมเนี่ยอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็น่าจะเห็นเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการหรือว่าการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เข้ามาเสริมมากขึ้นนะคะในช่วงที่ มีการ ฉีดวัคซีนได้มากขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าเป็นบวกต่อ เอ โอ ที นะคะก็เลย แนะนำเข้ามาเป็น Pick of the Day วันนี้นะคะตัวที่สองเนี่ยก็มองในหลายๆมุมหลายๆแง่เนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในแง่ของตัว เอส ที จี ที นะคะตัวคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังคงเติบโตได้ในเชิงของ year on year นะคะคาดการณ์ว่ากำไรสุทธิเนี่ยจะเติบโตอย่างมีนัยยะเมื่อเทียบปีที่แล้วนะคะหลักๆเลยก็คงมาจากเรื่องของราคาขายที่เพิ่มขึ้นนะคะถึงแม้ว่าปริมาณขายจะหดตัวลงก็ตามนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยสำหรับตัว เอส ที จี ที ก็คือเรื่องของเงินปันผลนะคะตัว yield ที่ค่อนข้างสูงนะคะก็ทั้งปีเนี่ยคงมองว่าได้ระดับ dividend yield เนี่ยไม่น่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จ่ายเป็นรายไตรมาสในในช่วงไตรมาสแรกเนี่ย ก็จ่ายไปแล้วประมาณบาทห้าสิบนะคะไตรมาสที่สองที่กำลังจะสิ้นสุดตรงนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการจ่ายอีกหนึ่งบาทสิบห้าสตางค์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าถ้ารอบแค่ไตรมาสสองเนี่ย yield ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะคะในเชิง valuation เองตัวนี้ต้องบอกว่าไม่แพงเลยยังมี upside เหลืออยู่จากราคาพื้นฐานที่นักวิเคราะห์มองไว้ที่ประมาณห้าสิบหกบาทอยู่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ปันผลก็ดีด้วย valuation ก็ไม่ได้แพงด้วยก็น่าสนใจและยังมี catalyst ระยะสั้นอย่างเรื่องของการถูกนำเข้าไปคำนวณนะคะในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย ก็เป็นตัวเดียวนะคะในกลุ่มที่ถูกนำเข้าคำนวณทั้งในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ และ เซ็ต ร้อย ในครั้งนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะเราก็เลยแนะนำเข้ามาสำหรับ เอส ที จี ที นะคะส่วน Technical Pick สามตัววันนี้นะคะเราแนะนำตัว บี เอ นะคะ เอช เทค แล้วก็ตัว เอ็ม ที ซี ค่ะ
ต่อทางด้านพื้นฐานนะครับ เรามี preview เค เค พี นะครับ คาดว่าไตรมาสสองเนี่ยจะมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year จากรายได้ค่าธรรมเนียมธุรกิจหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นเป็นหลักนะครับ ในขณะที่คาดว่ารายได้ดอกเบี้ยจะลดลง แล้วก็การตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น ส่วนถ้าเทียบ คิว ออน คิว นะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่คาดว่าจะลดลงนะครับ และรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อ ในส่วนของกำไร หก เดือนนะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year จากมูลค่าการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ที่เพิ่มสูงกว่าปีก่อนครับ แต่ไม่รายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นมาก ถึงแม้รายได้ดอกเบี้ยจะทรงตัวนะครับ จากผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลง และการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นมาก ทางฝ่ายคาดว่า เค เค พี นะครับ จะมีกำไรปี หกสี่ อยู่ที่ หกพันสองร้อย ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year โดยการลดลงของการตั้งสำรอง แล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจหลักทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ คงราคาพื้นฐานไว้ที่ หกสิบสาม บาท ยัง เค เค พี มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องปันผลนะครับ หลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ได้อนุญาตได้ให้กลับมาจ่ายได้อีกครั้งนะครับ โดยทางฝ่ายเนี่ยคาดว่า ระหว่างกาลนะครับ เค เค พี จะจ่ายได้บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ยังปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะครับสำหรับ เค เค พี
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะเอ่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็เอ่อร่วงแรงนะคะหล่นวูบไปเทสระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ก็เป็นโลที่เคยทำไว้ในช่วงเดือนเมษายนนะคะของปีนี้ก่อนที่จะมีจังหวะดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะเช้านี้ก็แกว่งอยู่ใกล้ๆระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ เอ่อตรงนี้เรามองในเรื่องของตัว Technical Rebound นะคะท่ามกลางแนวโน้มหลักที่ยังมองเป็นทางลงอยู่ ในส่วนของแรงกดดันหลักนะคะมาจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ยังมีภาพของการแข็งค่าต่อเนื่องนะคะขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะคะล่าสุดเนี่ยอยู่แถวระดับ เหนือระดับ เก้าสิบสอง จุดนะคะตรงนี้เรามองว่ายังมีโอกาสที่จะเห็นการแข็งค่าขึ้นต่อได้เหมือนกันนะคะสำหรับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐซึ่งจะเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมต่อตัวราคาทองคำนะคะ การที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่นักลงทุนเนี่ยเลือกเข้ามาถือในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่า หลายประเทศในฝั่งเอเชียเองแล้วก็ออสเตรเลียรวมถึงบางประเทศในฝั่งยุโรปเนี่ยกลับมาน่าเป็นห่วงนะคะด้วยตัวเลขที่ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการ ปิดประเทศหรือว่าล็อกดาวน์ตามมามากขึ้นนะคะซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของภาพเศรษฐกิจ ของหลายๆประเทศนะคะ ทำให้ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้มีการกลับเข้าถือดอลลาร์สหรัฐรวมถึงการโยกเงินจาก เม็ดเงินจากฝั่งเอเชียนะคะกลับไปยังในฝั่ง สหรัฐส่วนหนึ่งหรือว่าฝั่งยุโรปส่วนหนึ่งด้วยนะคะรวมรวมถึง ในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิทัลนะคะแล้วก็ในส่วนของพันธบัตร ตรงนี้นะคะก็อาจจะทำให้เห็นในเรื่องของตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่ปรับตัวขึ้นมานะคะประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะที่ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะก็เลยทำให้ ในส่วนของตัวทองคำเนี่ย เผชิญแรงขายทำกำไรออกมานะคะแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยคิดว่านักลงทุนก็ยังรอดูในเรื่องของสัญญาณจากตัวเลขในภาคแรงงานนะคะซึ่งทางกระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยจะประกาศในเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานรวมถึงการจ้างงานนอกภาค เกษตรนะคะตรงนี้ออกมาในวันศุกร์แต่ว่าวันนี้เองเนี่ยจะมี ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะคะซึ่ง คาดการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะชะลอลงจากเดือนก่อนหน้านะคะแต่ว่าก็คงต้องรอดูว่ายัง มีภาพของการฟื้นตัวอยู่หรือเปล่านะคะนอกจากนี้เองเนี่ยสำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่ง ยูโรโซนนะคะก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าจับตาในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว pending home sale นะคะในฝั่งสหรัฐก็ เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่มีแนวโน้มจะเห็นการ ฟื้นตัวขึ้นนะคะก็คือติดลบน้อยลงเทียบมันออนมันสำหรับตัวเลขเดือน พฤษภาคมนะคะเทียบกับเดือนเมษาที่ติดลบไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้คงต้องดูว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะตอบรับกับตัวเลขต่างๆโดยรวมเนี่ยออกมายังไงนะคะถ้า ยังเห็นการแข็งค่าขึ้นต่อของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะกดดันในส่วนของราคาทองคำให้ลงไป test ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยโอกาสค่อนข้างสูงนะคะลงไปถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แต่ในเบื้องต้นระหว่างวันวันนี้นะคะเราคิดว่าหลังจากเกิด technical rebound ของตัวราคาทองคำขึ้นมานะคะเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะอาจจะเห็นการแกว่งตัว ไปก่อนนะคะแต่ยังต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาระหว่างวันด้วยเช่นเดียวกันนะคะเลยให้น้ำหนักในเรื่องของการแกว่งตัวออกข้างอิงทางลงนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะเป็นกรอบถ้าผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวต้านถัดไปนะคะส่วน ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะเป็นแนวรับสำคัญอีกระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของ จี โอ ยู สองหนึ่ง นะคะ Gold Online Future ก็เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ ห้า เหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราเน้นฝั่ง short นะคะ ถ้าดีดตัวขึ้นมานะคะสำหรับ จี โอ ยู สองหนึ่ง Trading Short ในกรอบ หนึ่งพันเเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไปก่อนนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันวันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ